สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน นี่มื้อนี้เราอยู่ทุ่งนาพ่อไทยครับ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย วันนี้เรามาทำกิจกรรมพิเศษครับผม นี่ผู้อยู่เบื้องหลังเราต้องช่วยกันครับ เมื่อวานเขาครับมื้อนี้วานเขา ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับ สวัสดีช่องอาจารย์จอย แชแนล นะครับเด้อ มื้อนี้อยู่ทุ่งนาครับ อยู่กับทีมงานเบื้องหลังเฮา เดี๋ยวสิพาไปเบื้องครับ นี่ทีมงานเบื้องหลังเรา มื้อนี้มา มื้อนี้มา หว่านเขาครับมื้อนี้
ฮอดไปละ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วมื้อนี้ มาอย่าเฝ้าหนีเด้อเฝ้าหนีเด้อโอ้
มันว่าหันหอดคือกับ
มื้อนี้ยัง
อยู่ผีมันมาอยู่ผี
โอ้
เขามาอยู่บอกยาไก่เขามาอยู่
ว้า <laughs> อัน อันเจ้า มาเฮ็ดหยังมื้อนี้ คือได้เวียกแท้
จ้าครับมื้อนี้ได้เวียกอีหลีครับมื้อนี้
ได้เวียก โอ้ ได้เวียก
แม่นมื้อนี้ได้เวียกครับ
หว่านข้าวแล้ว โอ้หว่านข้าวก็เป็นตัวนี้ ข้าวหยังอ้าย
จ้าครับอันนี้เขายังขอไทย เขากอขอ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับผม ผมหว่านเสีย
ในรอบสองปีได้นี่เมื่อวานเขา
ผมบ่เคยหว่านจักเที่ยครับตะกี้หว่าน หว่านอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่เกิด <laughs> แต่ว่ามา มาหว่านอันนาพ่อไทยจักสิเกิดบ่เกิดเด้ บ่เคยหว่านคือกันครับ แต่ว่าต้องต้องเฮ็ดครับ ทีมงานเบื้องหลังเรา นี่พ่อไทยเพิ่น แฮ่งอัน เอ่อ บ่ เดี๋ยวผมหิ้วข้าวไปก่อน เอาไปพ่อไทยพ่อไทยเพิ่นยังเฮ็ดนาสู่ลูกกินนะครับ เบื้องหลังของแท้ครับนี่ ลืมบ่ได้เด้อครับเด้อ ทีมงานเสียงวีหก ขาดพ่อไทยบ่ได้ครับนี่ <laughs> นี่คืองานเบื้องหลังของแท้ควรสิขอบคุณอยู่ นี่ครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนี่ พ่อไทยพ่อ นกพงศกรครับ เพิ่นเฮ็ดนาสู่ คอนวอยสู่หางเครื่องหมอร้องหมอลำกินก็แม่นเพิ่นนี่แหละครับ แต่ละปี ขาดเพิ่นบ่ได้ครับ อันนี้ก็ทีมงาน ช่างไฟอาจารย์แพร โอ้ตกขี้ตลก
ว่าเกือบบ่ฮอดทาง
เอาให้มันอัน จอดกันได้เด้อบ่แม่นว่าเป็นบวกอยู่เด้ <laughs> ข้อยก็บ่เคยว่ากันจักสิเป็นแนวใดแหละข้าวเจ้าเด้นี่ <laughs> จำไว้ คันมันวางก็ย้านได้มาสามหน้าเจ้าของอยู่ เพราะว่าเพิ่นเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดเด้
นั่นล่ะตามหน้าเจ้าของนั่นล่ะ
นี่ครับมาเบิ่ง นี่ อาจารย์เล็กเพิ่นเป็นผู้หว่าน โอ้เป็นผู้ไถ กำลังสิมาปั่น ไปเอาลอตเตอรี่อยู่ครับ แล้วก็ จังน้อยเพิ่นสิมาปั่น
ครับพ่อ
เอาให้มันจอดเด้ออย่าเอาอย่าว่านขึ้นเทิงหลายมันสิไปเกิดอยู่สูงโพด
ยางบ่ฮอดบ่
อืม
มันบ่ฮอดขอบ
นี่ครับโอ้เมล็ด พันธุ์นี่ แดงจึงเครื่องครับเพื่อ เพื่อนกเพื่อหนูครับผมนี่ นี่อาจารย์เจมดาราเฮา ดาราช่องอาจารย์จ่อย แชแนลครับผม กำลังเพิ่นทำงานได้ มัน วังวังเที่ยงหันไป อัน ซ่อมปั๊ม เปลี่ยนปั๊มซัมเมอร์ครับปั๊มน้ำอยู่ สำนักงานเสียงวิหคครับ ช่วงบ่ายยามแลงมากกับมา วานเขาต่อ นี่ ทีมงานอันนี้อัน เจ้าชื่อว่างไหนกับพ่อใหญ่โอ้ย พ่อใหญ่เกียรติครับนี่คนขับรถเสียงวิหคขับรถบัสครับนี่โอ้ดินเด้อความสามารถแล้วมาเฮ็ดช่วย
เมื่อไปอยู่ทวงอ่ะ
นี่อาจารย์เจมอาจารย์เจมว่าดี เอฟซีเสียงวิหกแน่นี่โอ
โอ้สวัสดีครับผม โอ้เทื่อแร้กเลยเลยครับลงทงนี่
เราเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเป็นวัฒนธรรมดีตัวนี้โอ้
เทื่อแรกเลยครับ เมียนครับ
สุดยอดสุดยอดช่วยกันครับช่วยกัน
เทื่อแรกเลย
จะเรียกครับจักสิเกิดบ่เกิด ผมก็คือกันดะ พุ่นครับ รถอีแตนจอดอยู่พุ่น ป้าพุ่นโน่นตั้งพุ่น ผมบานมาแล้วสามไห้น้อยๆเดี๋ยวอยู่สามไห้หลุดลงมานี่เป็นข้าวเหนียวครับ นี่
โอ้ยพุ่นติ
เฮ้ อยู่พุ่นก็มี นั่นทางเงิน ไม่ได้เอาบ่นั่น ไม่ได้เอานั่นนั่นไปเอาพุ่น ไปแบกมากก็ได้ ค่อยค่อยได้เครื่องสอบข่อยจังว่าข่อยสิจังข่อยจังสิแบกมา <laughs> ข่อยว่านผู้เดียวข่อยโอ้ ปวดโอ้
ไปรับผิดชอบหนาไงก็บ่ดิ้น ทั้งไง
ให้มันให้มันตัวนั่นแหละเอา
ไงก็ กลัวไม่ต้องกลัวล่ะไปนี่
ให้มันตัวอายเด้อ ทำให้มันเจ้าได้สิมาได้มาถามกันมันบ่เกิดนี่
เล่าไป
เอาผู้ใดรับผิดชอบเนาะเขาจื้อได้เด้ข่อยจื้อได้เด้นี่แน่ๆอย่าวานมาหาข่อยติล่ะ
เห็นบ่ เอาถ้าบ่ได้ถือเข่ากัน
บ่ นี่ครับดารา ช่องเจ็ดสีครับนี่ทีวีเพื่อคุณ ฝากติดตามเพิ่นนำแน่นี่ พูดทีมงานเบื้องหลังเฮาเบื้องหลังอีหลีครับนี่คันบ่มีเพิ่นบ่ได้กินข้าวนะครับนี่ เพราะว่ามีผู้ดังไฟ นี่คนดังเลยนี่ คนดัง ช่องเพิ่นเพิ่นก็บ่ เปิดจักเที่ย มันดังจะส่องข่อยนี่ละ ส่องข่อยเห็นหน้าข่อยน้อยเดียวหนึง พุ่น
วานมาแม่พญเกียรติเหมือนอะไรได้นี่
เพราะ พ่อไทยเพิ่น นั่งอยู่พุ่นครับ เพิ่นให้เขาให้
มันหนาไงมันเลยมืดเร็วนี่ รับผิดชอบ
<coughs> อืม นั่งยางมา
ฮะ หมดแล้ว
หมดแล้ว นี่หน้าพ่อไทยหอดปีแล้วครับ ประมาณแปดไร่ แปดไร่ทั้งหมด ก็สิได้เข้าประมาณ เกือบร้อยสอบอยู่ครับ แต่ว่าเลี้ยงบ่มุมปีครับคนหลาย พนักงานหลายเสียเหลือเกิน <laughs> ทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งคน รวมแล้วสี่ร้อยชีวิตครับผม <laughs> ไก่น้อยไก่ใหญ่นับเอาเบิด
เอาไปเกม
ยังอีกเสียหนึ่งสองสามไห้ครับ วานเป็นข้าวเหนียว
วันอีกหน่อยนึง
ตัวพูดเป็นข้าวเจ้า ผมเรียบร้อยแล้วจักสิเกิดบ่เกิด
พ่อบัดนี้ไว้น้ำมาพี่บัดนี้ไปเกียรติว่าแล้ว
บ่เพิ่นเอาไปพุ่นบ่อู้
ไว้น้ำคือ
เรื่องนี้ก็แม่นข้าวเหนียวเด้ออ้ายเด้อ
เพราะว่าตรงนี้
นั่นจอบนึง <laughs> อยู่ใต้รถอีแตนพุ่น ขับรถอีแตนมาครับพุ่นฟังพุ่น
เพราะว่าพี่ประมาณ
ผู้เพิ่นไปเอาแนวปั่นคือบ่ทันมาพุ่นนี่ อยู่ไกลบ่แนวปั่น
ขอพวกมาถึง
อาจารย์เหล็ก
สองคนไปย่างอยู่ถึงหน้าหน้าคนหนึ่ง
ช่วง นี้ก็ช่วยกันก่อนครับ ช่วยกันทีมงานเบื้องหลัง เฮ้ยพ่อเกียรติละวานปุ๋ยน้ำต้น บ่ แม่นบ่ ใส่เอาปุ๋ยใส่น้ำเลยเนาะโอ้คือแน่นอนเลยว่ะมันมันพอว่าละสองสอบอัน อยู่นี่เลือดฮอดฝุ่นหรือบ่ฮอดเทิงอยู่ปุ๋ยแหม ปุ๋ยแหม บ่เบิดล่ะ อืม พอแล้วสอบน้อยๆเองเนาะ มันสอบใหญ่คือ นี่ครับ เถียงพี่น้องเพิ่น อันนี้ก็ เถียงญาติๆเพิ่นครับผม หน้าเพิ่น จาก นี่ นี่ชุดพี่ พี่น้องญาติกันเบิดครับนี่ แถวนี้ หวด ครับมองพี่ เตียนอยู่ครับ ญาติเพิ่น แม่นเบิด นี่ก็เช่นกันหน้าติดกันก็พี่น้องกัน นี่อาจารย์เจียมเบิดแล้วบ่อ้ายพูดเด้อ
แล้ว
พูดพูดอีเตียน อีเตียนพูด นี่ให้นี่ก็ต้องเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวเหนียวนั่งเสื้อมีแห้งก็ได้ คอยถ่ายไล่คอยถ่ายวิดีโอไปนำทึ่งเจ้ามวยไปนำเด้ คอยสาวเดียวแล้วแต่พูด สามให้
เรียกยังไงนี่
นี่ยังสามให้นี่หน่อย
หนึ่งสองสามอยู่
เออข้าวเหนียว
เฮ้ยไกลแล้วแล้ว ไกลค่อยไปจริงแล้ว
จิภาษาหยังข้าวเดียวหนึ่ง เมื่อวานของอื้อสาวเดียวเลย เขาก็เจ้าเนี่ยอ่านี่ทีมงานเบื้องหลังเฮา ขอแรงสนับสนุนเด้อครับเด้อค่า เอ็มร้อยกาแฟ เพิ่นว่าสิซื้อ เอ็มร้อยสู่กินอยู่เด้
เอ้าอยู่ไสล่ะครับอีกร้อยบาทเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดซะก่อนเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อสู่กินอยู่
อ้าวมันต้องกินตอนเฮ็ดงานเด้
บ่
กินเฮ็ดแล้ว
ยอันเฮ็ดซะก่อนเดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดเดี๋ยวซื้อสู่กิน
<laughs> ก็ตอนนี้ก็มืดฝนมาแล้วเด้อครับเด้อ
โอ้ยมันบ่ตกดอกมันตกทางอื่นพุ่น
มือแต่มั่วดีครับแค่ตกสีบ่ตก
ก็เลย คันมันตกมากก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมันปั่นมาอีก <laughs> เจ็บเบิดเดี๋ยวนี้ นี่ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลง บ่ทันได้ไปทางโน้นพุ่นอยู่ปลูกกกล้วยไว้กำลังปลง ออกมาว่าสิ ถ่ายอยู่หั่น จักสิอั่นมันเซาเมื่อยอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลย เฮ็ดเวียกก่อนจั่งถ่าย
ลมเย็น
นี่
สบาย
ขออนุญาตเศร้ามีแห้งจากอันสองชั่วโมง
นี่ครับหม้องจอดรถ เซามีแรงก่อน
อันขออนุญาตเซาแม่ก่อนเด้อครับเด้อจักสองชั่วโมงครับผม
เซามีแรงตอนเฮ็ดเวียกผม ผมก็บ่ได้ถ่ายเพิ่นนะแต่ว่าตอนเซามีแรงถ่าย
ตอนนี้เซามีแห้งเลยครับ
ตั่วเทิงเฮ็ดเวียกมันสิเว้าได้เนาะ
แม่น
เทิงเฮ็ดเวียกเทิง
โอ้นี่เขาเจ้าบ้าน
ธรรมดา
บานแล้ว
ตัวเกิน
ครับผม
แต่ว่าเสือด้านในตอนนี้ซ้ำอาบน้ำเอาโลด
โอ้ธรรมดาเนาะ
บ่เป็นหยังครับน้ำเขาไหลอยู่
อืม
น้ำน้ำไหลอยู่ครับบ่เป็นหยัง
ต้น ต้นหนองสาด้วย หนองสาก็มีเขียวเหยาๆอยู่น้ำบ่แม่นน้ำทะเล
สากับมีห่วยกับมี
น้ำทะเลครับ บ่มี บรรยากาศโอ้พุ่น
อาแต่ว่าคือจิบ
บรรยากาศดีเด้อครับทุ่งไร่ทุ่งนา
เกือบคีบ บ่เสี่ยงบ่เสี่ยงใส่ยางบ่ลุยจังซี่ขาดถ้าคือแบบจานจ้อยใส่นี่บ่ขาด เกือบคีบยางบ่ลุยจังซี่มีสิทธิ์ขาด
โอ้เกือบข่อยเป็นปีเลยนี่
อืม
ต้นทรหดบ่แต่ว่าได้เหียซ้ำ เขาเต้นหน้าร้านมันเสีย
เกือบเกือบคีบนี่ถึงสิสร้างดาวถึงสิ
ฮะ
สร้างหยังก็ตามขาดถึงเก่ายางใส่จังซี่
เออเขาเสียมาอยู่
เอาหยัง
ไปแบกรถจอบ
เอางานไหนอีก
ดิ หนึ่ง หนึ่งสองสามนั่นละทำให้
งานนี่
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวให้เศร้ามีแห้งก่อน
จะมีแห้งตัวนี้แล้วหรอบ่นี่ให้นี่
ตัวนี้ ไม่ใช่วานสุด
ตัวนี้แล้วหรอบ่ โอ้ยังนี่ครับนี่ยังสองให้นี่โอ้เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิซื้อเอ็มร้อยสู้กิน นะครับเริ่มวานเขาก่อนจักแป๊บหนึ่ง
กระทะหมูกระทะ
เดี๋ยวไทยเบิ่งอีกมาแรง ครับมื้อนี้ทำงานทั้งวันแล้ววันนี้
สนับสนุนจากหัวหน้าโน
ขอบคุณทีมขอบเอ่อก็
เออ
ไก่บ่ไทย
อันไก่
<coughs> นี่ครับ
ไก่เลี้ยงเสียบครับ
ลังมา ลังมาตาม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 มา เออ
อันกินไก่บ่ไทย
นี่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นซื้อเอ็มร้อยสู้กินเพิ่นว่า นี่ สองไห้เป็นข้าวเหนียวครับสามไห้ไหม ทำไมเนาะเป็นข้าวเหนียว ฝากกด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อช่องอาจารย์จ่อย แชแนล ครับ แล้วก็ เฟซบุ๊ก จารย์จ่อยบนสายยันซาว TikTok ก็ จารย์จ่อยเสียงวิหก เพจก็ จารย์จ่อย อย่างมือมิกเสียงวิหกครับผม มีติดตามได้
เก็บแบกมาเลย
แต่ว่าผู้ใดเป็นหนี้
แบกมา
ผู้ใดเป็นเจ้าหนี้ผมก็บ่ติดตามกันนะครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับ